วางแผนมรดกช้าเกินไป จนพออยากทำจริง กลับติดปัญหาสุขภาพจนทำประกันไม่ได้อีกแล้ว คือทุกๆคนอ่ะอยากทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้กับครอบครัวตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณรู้อะไรไหมครับ มีหลายเคสอ่ะที่มาร์คเจอมานะครับ หลายๆเคสอ่ะเขาพลาด เพราะเขามักคิดว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ แต่พอถึงวันที่เขาอยากทำจริงๆอ่ะสุขภาพของเขาอ่ะกลับไม่เอื้ออำนวยให้เขาทำได้แล้ว มีตัวอย่างของลูกค้าท่านหนึ่ง เขาเนี่ยตรวจเจอเป็นมะเร็งระยะที่ 4 เขาอ่ะอยากทำประกันมรดกสุดหัวใจเลย ทำประกันมรดกไว้ให้กับลูก แต่สุดท้ายบริษัทไม่รับทำประกัน แล้วเขาอ่ะไม่สามารถทำประกันได้อีกเลยตลอดชีวิต คนที่เป็นมะเร็งระยะที่ 4อ่ะทำประกันตัวไหนไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิต แม้กระทั่งประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง อย่าได้หวังว่าจะทำได้เลย สิ่งที่พี่เขาอ่ะตั้งใจนะครับว่าจะมอบไว้ให้กับครอบครัว กลับกลายเป็นเพียงความตั้งใจที่ไม่มีวันเป็นจริงได้เลย เพียงเพราะว่าเขาอ่ะมีความชะล่าใจเล็กๆวันนี้ คือหมายถึงวันที่เขามีสุขภาพดี วันที่อาจจะเคยมีคนมาแนะนำให้ทำประกัน แต่เขาไม่ตัดสินใจทำ เขาชะล่าใจ เพราะเขาคิดว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้ยังคงแข็งแรงอยู่ ตอนนี้ฉันยังคงมีเวลาเยอะอยู่ ทีเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงครับ เราอะดันจากไปอย่างกระทันหัน ครอบครัวที่คุณรักอะจะไม่มีเงินใช้จ่ายรายเดือน บ้าน รถ ถูกธนาคารยึด ถ้าคุณยังผ่อนไม่หมด แล้วคนข้างหลังของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเขาผ่อนหนี้เหล่านั้นไม่ไหวอะ ธนาคารยึดบ้านยึดรถได้เลยนะ ลูกอะต้องหยุดเรียนกลางคัน ต้องออกมาหางานทำเพื่อช่วยพ่อแม่หารายได้ ชีวิตของเขาอ่ะที่ควรจะไปไกลได้มากกว่านี้ กลับต้องสะดุดลงเพียงเพราะคุณชะล่าใจ ไม่วางแผนป้องกันความเสี่ยงไว้ การวางแผนมรดกมันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันคือหลักฐานของการแสดงความรัก หลักฐานของการแสดงความรับผิดชอบที่คุณมีต่อครอบครัวของคุณเอง ในวันที่คุณจากไปแล้ว แล้วคนที่มีชีวิตอยู่ เขาจะได้รู้ว่า เราเนี่ยมีพ่อมีแม่ที่รักเรามาก รักเรามากที่สุด มีความรับผิดชอบต่อเรามากที่สุด อย่ารอให้คำว่าสายเกินไปมาพรากโอกาสของคนที่คุณรัก วันนี้คุณเลือกได้ แต่พรุ่งนี้ไม่มีใครมาการันตีเลยว่าคุณยังจะมีโอกาสเลือกอยู่ เริ่มวางแผนมรดกได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สามารถคอมเมนต์หรือทักแชทมาหามาร์คให้มาร์คช่วยวางแผนได้เลย